อ้าดอก
พระเอกไงเนาะ เฮ้ย ปาดเต็มกระตาจุ่มบึบ
โอ
โอ้
ย้
ยบานนี่อีพ่ออีแม่
ปวดโผล่แท้พุ่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่โพดใหญ่โพใหญ่โพดใหญ่เหลือ
คักเนาะ
เบ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้กับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งของดีทั้งบ้านป่าครับผม
จ้า
หรือว่ามาหาเห็ดเด้อครับเอาอีแม่
จ้ามาพอกันในวันที่ยี่สิบเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็มาลุ้นมาชมมาเชียร์ครับผมหาแนวดีๆไปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตอนปีตอนน้อง พ่อลุงแม่ป้านะมาเอาอาครับผมไปเลยครับ
เลยจ้า
พิกัดหมายเด้อครับบัตรสังหอมครับผมหมู่เจ็ดครับผม ตำบลห้วยขามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
มามามา
นานมามาเพิ่นว่า ครับมาเบิ่งของดีทั้งบ้านป่าเบิ่งนี่ไต่ใบตองนี่ เอาอีแม่
ดอกนี่ละ
อือ
ปาด
คอยเก็บคอยแย่งคอยเล่ม คอยค้นคอยหาแล่สายแล่กัวครับผมน้ำลูกน้ำหลานเด้อมื้อนี้
อุ้ยขาเพิ่นเด้อจ้ะ
ครับมี ครับมีดอก
ให้ละบ่หัน
เริ่มมีบานมีจูม
หลายมือเนาะจ้ะ
ครับมีหน่อยมีใหญ่ครับผมตัวใหม่ซ่อนขึ้นมา ตัวเก่าก็เริ่มบานไปครับผม ป๊าดดอก มาหลักบานที่ยามไหนน้ออีแม่ ดอกบักใหญ่ครับผมบานงามๆ เอา
ดอกปันเห็ดผึ้งแดงขาหลายเนาะจ้ะ
งามหรืองามครับ
โอ้ยสอนสอนค่ะ
นี่เพิ่นว่างามหรืองาม
นี่แหละยำเต็มปากเต็มคำ
นี่ล่ะเพิ่นว่างามหรืองามเพิ่นว่า
อุ้ย
ขาใหญ่ๆขาบวบขานิ่งๆ
คุณนะ
กินหอมๆครับผม มีรสหวานนิดๆครับผมมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับผม
พี่พี่
ยำกึดๆ
เห็นบ่ อืม
แกงแล้วดอกสีออกสีเหลืองๆจักหน่อยอ้อยห้อยอ้อยห้อย
อุ
ไต่ตองน้อง้เพี้ยนไต่ตอง
ยขา
พุ่นดอกหนึ่งตั้งเธอเลยเธอเลย
ใส่ โอ้โหสอง
ซองบ่
นี่
อ่าเลี้ยวมาเห็นดอกหนึ่ง
อืมดอกหนึ่งคนนอน
บ่ นอนถาเลยนะ
อืม
อ่ะนอนถาใครกว่าถานอนเพิ่นว่า
เป็นเมย
ครับนะแมนเด้อครับนะแคบเหลืองๆนะ แคบดอกเหลืองๆครับผม
บู๊ยขาเพิ่น ดอกได้
โอ้ยกระถามผู้เก็บผู้แล้ว เบ้ยขางาม
โผดเนาะ
เก็บมาโดนเติบแล้วล่ะเอ้าเอ้าให้เบิ่งกระตาบานนี่ โอ้
เป็นแต่แสบให้หน่อย
จักสีงามบ่งาม ไปอีแม่ ยังอยากมาโผดมาโผด
คือโผดคือโผดใส่ดอก
เฮ้ย
พูด
โอ้ยแดงขาลายเด้นี่
บ่แม่นแดงซี่
แม่นแม่นแม่น
แดงซี่ ขาเพิ่นสมบูรณ์
ขาลายขาลาย แดงสีบ่
แดงซี่
คือดอกใหญ่เลย
อืมเป็นงาม
ว่ามันเฮ็ดแดงงามบ่หรอ
โอ้ยเตะเลย
เตะบ่ อย่าอย่าเตะอย่าเตะโอ้กระตาจะมันงามบาดนี้เอามาใส่เบิ่ง
บ่เห็น
เอ้ยจะมันงามแท้งามว่า
เรื่องอ่อยหอย
ปื๊ดดอก ไต่อุ่มกะโหลกโคก
กำลังหมุนกำลังแทงเนาะจ้ะ
แม่นครับ ป๊าดดอก อีพ่ออีแม่ คือคักแต่ ป๊าดดอก ใจน้อน้องเพ็ญเนาะ เก็บเห็ดคือกันเด้อครับทั้งหมด น้องเพ็ญครับผมบาด ปูด
อืมแต่ละดอก
งามเนาะ งามก็คักได้ไง
โอ้ยขาเป็นขาดอกเป็นดอก
งามไม่ดี
เห็นจะบ่ายคือหกเลย
เห็นหกก็เห็น
ป๊าด
สีคักเนาะสีนี่ เป็นตะหวานคักป้า
บ้านบิดใบตอง
หมองหกหมองแปนเด้อครับ ไปเรื่อยๆครับผม แม่นบ่นะ
โอ้ อืม ได้ละสองดอกสามดอก
ที่อยู่ในป่า ป่ากระลุกโคก นั่นดีดอกหนึ่ง
เจ๊
โอ้ยไม่ใหญ่สิตีมือจังหน่อยนี่แล้ว
มามามา มาพี่เราดู
ใหญ่ตีมือโอ้ยจะเป็นน้อน้องเพ่นสิว่าได้
งามบ่
งามอยู่
กุดมีกระตาดอกนี้
ตาเพิ่นว่า เอา อู้ดอกนั้นแห้งงาม
งามตัว
เห็นอยู่บ่
เฮ้
ดอกไหน
นั่น
ในกระตาน่ะ
อืม
บ่แม่น
ไหน
พี่มาเอาดอกพี่ ฮะ เปิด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 
แต่ราคาแข็ง บ่ให้เก็บเลยบ่
บ่ ดูดอกให้เบิ่งงามๆตัว เอาเก็บ จุ่ม
อู้ตา
จุ่มนี่ใส่ได้
ปานเนาะ
เอ้ยดอกเก็บก่อน
มันสอนบ่
บ่เก็บดอก เบื่อตา
ไปล่ะ
นี่เด้ สุดงามแล้วล่ะนี่ เห็ดแดงสียังสีใหญ่เลย
โอ้ยจับเต็มไม้เต็มมือ
เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับจะเป็นงามโพดงามโพงเลย งามบ่ให้ของให้ค่าเลยมัน ตาใหม่ๆเอามาแหก สิเต็มตาบ่บุ
เอาบ่บ่เอาดอกตุ๊ก ปาดดอกนี่
อันยังคือนอนอยู่เนี่ย
เป็นนะคะเพิ่น
ดอกเอาใหม่เลย เอา
จนหัวหลุดหวาน
เตะถือบ่จัก
เอาเลย
บู๊ยดอก
ดอกนี้น่าจะ
งามอีหลี แม่นบ่น้องเพิ่น
แม่น ดอกสวยๆบ่มีตา
กายคือจังกายมาว่าหั่น น้อคือคืออยู่ดอกคือ
อืม อ๋อ
ซองบ่
แม่นจ้ะ
มุมนี้บ่เห็นเด้อครับกกไม้บังครับผม
อ๋อดอกบาน
กำลังงะเด้อครับ
บานงามนะจ้ะ
แม่นครับ แม่นเฮ็ดบ่น้องเพ่นน่ะ
แม่น
เอาอีแม่
ดอกเพ้อเวอร์
ดอกหน่อยเพิ่นครับ
ปาด
ดอกนี้ก็งามเด้อครับ
นี่ดอกนึง ขา
ขางามครับ ดอกนี้งามเด้อ เบิ่งเบิ่งขายาวหรือขาสั้น
ขา พอดี
พอดีเพิ่นว่า ดอกหนึ่ง
ใช่ เห็นแต่หัวนี่บ่
ดอกหนึ่ง
สองหมดเลย
อู้ยับกันไปอีก
โอ้เห็นเลย
นะ
โอ้ย สี
ของเพิ่นเห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เห็นแล้วนี่
เอ๊ะ
นั่นละ
โอ้ย <laughs> จองบัง
เอาแบบธรรมชาติเลยครับบ่ได้เปิดออก จังได๋ เปิดดอก
สามสี่ดอก
เอาดอกนี้ก่อน ครับให้เบิ่งมุมบ่ได้เปิดเลยครับผม
โอ้ย นี่ นี่อีกดอกหนึง
แบบธรรมชาติเลย
หามเคลียร์เนาะจ้ะ
ครับเพราะว่าจังสิฮู้ว่า ผู้มาหาจังสิฮู้ว่าเฮ็ดออกลักษณะใดครับผม
ไปเคลียร์เสือคนตาย
พี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
สองหัวดอกหนึ่ง
มีดอกหน่อยพอ บ่แม่นแค่คู โอ้ยเป็นแสบๆแฮะ
เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
เบิ่งขาเพิ่นน่าจะ
ขางามๆใหญ่ๆ ดอกนี้ก็แบบงามเลยครับ ขาตันๆเนาะ
ดอกน้อยปลูกไว้
โอ้
โอ้ยขา
งามดีเห็ดจุ่ม
อีกอะแล้วก็ตา
จักดอกอีแม่
ดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่
เห็นอยู่เก็บเลยอีแม่ เออ เปิดเบื้องบาน คันบ่เปิดบ่เห็นได้บาน เพราะว่าน้อยแห้ง
กำลัง
กำลังออกครับผม
ม้วนนี้เอาไว้นะจ๊ะ
แม่น ปกไว้หมุนเอาดอกบ่ เออ ดอกนี้ก็งามงามครับ เออ แม่นอยู่บ่
แม่ สามสี่ดอก
ใช่
จุ่ม
เออเก็บเลย กำลังใหม่กำลังออกใหม่ไหมครับผม
แม่น หมู่อื่นเพิ่นบานแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับเพราะว่าเพิ่นออกรุ่นหมู่นี่นี่
นี่ นั่นอีกดอกนึง
แค่นี้คือซีเมนต์คำตาจานเด้อครับ เลาะเยืองๆคำตาจานครับผม พิกัดตอนนี้ นั่นน้องเพี้ยนดอกนึง ยังไงเห็นหรือไม่จัก
เห็นแล้ว
<laughs> นี่อาเก็บมาดอกหนึ่งงามงาม กำลังออก เก็บเลยอีเม ปุ่นดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เห็นแล้ว
เฮ้ย
ปุ่นยางไว้ทั้งสุดละ อืม
สองสิ
เอาเนาะ
เอาดอกนี้ก่อน
สาม
นี่บ่
อืม เราออกใหม่ปัดบานก็มีครับผม
ปาดคูนี่น่าจะ
กูนี่งามครับผม
บัวค่ะ
พี่น้องเพิ่นล้าน ส่งๆเดียวกันเลย
ดูนี่ก่อน
ด้านหลังน้องเพ่นด้วยครับ
เฮ้ย
ด้านหลังเลย
หลังหลัง
เออนั่นแหละ นั่นนั่นแหละ ยังไงเบิ่งก่อน
เก็บหมดเลย
อ๋อ
ใจหอนแฮะ
งาม
พูนในตะกะ
ใจ ตาตาบ่
อืม
ใส่ดอกเพิ่น ว่าแต่บักหมวยแง่มา บักหมวยก็คือคือเด้อครับ
เจอหลังขาเพิ่น
บ่แต่หัวนี่นี่มีแต่บักหมวย แดงๆบ่แต่ดอกเห็ด
แต่ดอกเฮ็ดบ่ นี่
ไหน เนื้อบักหมวยแนมมาว่าแม่นหัวเห็ดแดงสีเด้อครับลางเทื่อ บักหมวยสุกเพิ่นก็แดงคือกัน
นี่อะ บ่ทันวิทย์ไปตอง
มีห้อยเพิ่นเปิดอยู่นี่ นี่น้องเพิ่น สองดอกอุ้ย
อุ้ยเนาะ
เหลือเพิ่น
ใช่ ใบตองนาเนาะจ้ะ
โอ้ยเก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
โอ้ ยค่ะ
คือจะแบบแบบ แบบแบบ
อ๋อติดกัน
บ่
ปาดขา
โอ้ยว่ามันเห็ดอันเพิงแดง
มามามาตา
ขาลาย ตาเพิ่นว่า แม่นลูกน้ำหลานเด้อครับ ความงาม ของเห็ด หลุ่นไว้น้ำลูกน้ำหลานเทละดอกละดอกครับผม งามโกโก้ อ๋อเพิ่นผู้เถินงามคักบ่มีเปียวมีแมงเลย
บุ้ยขาเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยตั้งถือเลย นี่ดอกน้อยเพิ่น โอ้ยขาตุกปุกเลย
โอ้ยงามคักเนาะ
นี่ไอ้ดอกนึง
บ่มีหมองปองหมองแป้วเลย
เห็นบ่
เอา
เก็บเลยเนาะ
เอาเลยอีแม่ เออ ถ้ากันไปแม่นบ่แดงๆพูดน้ำกล่อง พูดต่อหน้า
โอ้โหเห็น
นี่เด้
โอ้น่ะ
ไม่ไงเห็นก่อนบ่จักคือ โทรกล่องแวบหลุด
อืม
พูดพูดลงเพียงไต่
ปะ
เงาซี่ก่อน งามงามมีแต่ดอกงามๆเด้อครับมื้อนี้
ได้ละ
นี่ดิ พุ่นทั้งพุ่นกับแม่นเด้บางหันเห็นอยู่
แบบบ่
แวบๆอยู่ นั่นๆเบื้องข้างนะ ข้างซ้ายมือนี่ล่ะเบิ่งเบิ่ง เลี้ยวมาคือจังแม่นอยู่ นั่นล่ะนั่นล่ะแถวนั่นล่ะอีแม่
สอง
สองบ่ เอาเลย
ดอกคนน้อยเก็บยากแน่เนาะจ้ะ
พี่ดอกหนึ่งอุ้ยดอกนี้งามแม่
เฮ้ย
นี่นี่ เขาหันละอีแม่เขาหันละ
เชื่อละ
ถือกล้องเลยถือกล้องเลยนี่นี่นี่ สีลามไปพุ่นเลยบาทนี่
พี่พี่
เออนี่เอานี่ปะ นี่ดอกไงระวังเหยียบดอกหน่อยเด้อ
ไม่เห็นดอก
นั่นดอกหน่อยหนึ่งนี่คืออ่ะ
นี่บ่
บ่ เอาเอาดอกนั้นโหลดดอกนี้ป้าไว้นี่ละ
เอาดอก
ต่อเนื่องเลยครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างโหกแน่
แม่นจ้ะ นี่อ่ะดอกนี้
ไหน
อืม
เก็บ
แบบแบบแบบ
เก็บเลย ก็มีหมองโหกหมองเปลี่ยนหมองง่ายหมองยากไปสั่นละครับ
เพกคูเด้อจ้ะ
เพิ่นว่ายาวเพิ่นว่า
ว้าวว้าว
เบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเด้อบาด ยาวแบบใดนี่น้องเพ็ญเอาแต่นี้ <laughs> ก็สิไปเอาน้ำน้องเพ็ญประเทศดอกนี่ เอา
ตาค่ะจะเลียเฮ็ดเก็บไปถือดอกเฮ็ด
โอ้เดี๋ยว แล่ซ้ายแล่ขวาครับผม แล่ไปแล่มา
เสียดอกเฮ็ดเจาะ
เสียกันจ่อย <laughs> มาว่ากันเด้อครับบางดอกกัน ต้องขอโทษเก็บบ่เบิดก็มีนะครับเพราะว่า ก็ย้อนว่าเลี้ยวนี่แหละ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวไปเลี้ยวมานี่น้องเพ่น นี่ดิ ดอกนี่ละคืออายเห็นว่าหันนี่
นี่
นี่นี่นี่ แนมเข้ามาแต่พุ่นดิยางมา
ปลาผูนี่เด้อจ้ะ
เอ้ยน้องพูนี่มันคือโกเลย
ปลาดอกนี่ได้ ดูนะ คักแท้
งามเนาะ
แต่ละดอกเนาะจ้ะ
ใส่ได้
คุณน่ะค่ะปื้ย โอ้ยแต่ละดอก
นักกระซอยกันหาบเพิ่นว่าผัวเมียกันเพิ่นว่า ครับหยาบกระซอยกันดึงเพิ่นว่า
คุณน่ะ
ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า อ่ะอีแม่
ขาตุกปุกติกปิก
อืม
คุณน่ะ อืม
พุ่นน้องเพ่นดอกใหญ่เพิ่น
เดี๋ยว
ทางซ้ายมือเด้อครับ น้ำน้องเพ่นครับผม ค่อนข้างใหญ่
พี่พี่พี่
มื้อนี้พามายามมื้อเช้าแต่เด็กเอาครับผม บ่ได้ใส่แบตใส่เยื่อง
ใส่อันตราย
บ่ได้ซองบ่ได้ แล่
เอ้ยขา
พามาแจ้งๆโลดเพราะว่ามากลางคืนก็ได้เก็บยามมื้อเช้าคือเก่าครับผม แต่ว่าคัน ก็ซ่อมเบิ่งลักษณะนำ คันมื้อใด หมู่เพิ่นมาหลายก็มานำเพิ่น
เกิดใหญ่ไว้อยู่หน่อย
ปุ่นดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว
น้องเพ่นบ่เห็นบ่นี่วะ
เห็นแล้ว
บ่
เห็นมือนี่ละเมื่อวานมาเห็น
ที่จังบานครับนี่แต่ดอก ยังเห็นยางโลโลเล่ๆอยู่แถวนี้
ตาย ไม่ใช่ได้เห็นเนาะ
บ่
นี่คืออะไร
เออผมบ่ได้เก็บเอาเบิดเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดมาหาก็ดี
บ่ได้
รับรองครับผมเมื่อวานก็เขามานี่น้องเพื่อน เมื่อวานนี่เขามาครับเนี่ยนี่หังบ่เห็น มา ตอนเช้ามือใหม่จังค่อยพอ ครับผม ได้แล้วน้องเพื่อน เห็นบ่ทั้งคุณ
ซองจ้ะ
ใส่เรดาร์ครับผมจับพิกัด
จูนดีๆ ขนาดจูนยังบ่เห็นเนาะ
ขนาดแนมครับผม
อุ้ยนั่นเงานั่น
แนมซ้ายแลขวา
เห็น เห็นบ่
แนมไปแนมมา แนมหน้าแนมหลัง
ดอกนึง
ก็เลยเห็นบาดนี้ตั้งใจครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บหลังกับบ่เบาเจ็บแอวกับบ่ว่าครับ <laughs> เอา เก็บอีแม่เก็บ อันแนวนี้
คุณนะคะ
ของดีทางบ้านป่าเด้
อันนี้ดอกนะ
อครับ อันแนวนี้เป็นของดีทางบ้านป่าครับผม แล้วจากให้จากหน้าแล้วจากเวียกจากงานจังมาหาเห็ดไปแกงกินครับผม <coughs> ทางพ่อแม่พี่น้องบ้านอื่นก็ดี
เออ
ผู้บ่มีเวลา ก็ไปหาน้ำตลาดครับผม <laughs> นั่นน้องเพ่น
โอ้
ครับผมกันบ่มีเวลาเด้อครับก็ไปหาน้ำตลาดท้องถิ่น <coughs> ก็พอได้กินได้อยาก
โอ้ ยค่ะ
แกงใส่ผักติ๋ว ยานาง
โอ้ เห็นบ่
เห็น
นี่คือละดอก
แกงใส่ผักติ๋วยานางข้าวเบื่อขุ่นๆสดน้ำโกโก้ครับผมแนวนี้
โอ้
ของดีแนวลมระบาดเนี่ยให้เบิ่งขาลมเนี่ย
โอ้
<laughs> ลมแปงแยง
ของ ของเชื่อ
เอา
โอ้ นี่
แน่บ่ได้เด้อครับ ปาดพี่
พี่พี่จะดอกไง
ฮะ แม่นเบิดพี่แม่นเบิดเลย ปาดพี่ พูด
มามา
โอ้ยบ่แม่นลูกหลานลีลาเด้อครับเก็บมาเลยอีแม่
ให้เบิ่งมาจ้ะ
อืออยากให้เบิ่ง ความงามเพิ่น เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้ จะสงัก พี่พี่พี่ นี่นี่โอ้ยเปิดไฟไฟออกไงเนี่ยงามไหม เออ โอ้ยแม่นเบิดเอ้าเอ้า บ่มีความสิเว้าดอกบาดนี่ มีแต่ว่าโพดโพโพดโพ มีแต่ปืดปาดนั่นนั่นน้องเพ่น
หึ
นั่นเห็นแต่หัวนี่ทะแหวะ
ไม่เห็น
นั่นละซื้อบางหันละนั่นละนั่น้
โอ
บ่เห็นแล้วจังว่าสาวสืบอยู่นะ เอ้า
เจ้าถือจ่อย
นี่นี่นี่
พี่พี่
อัน มีแต่เห็ด
ไปไปตีกันนะคะ
กันตัวละเห็นพอเห็ด นี่เอาดอกไต่นี่งามแห้ง
ไสน้อ
เอานะ
โอ้ยดอกเห็ด พี่อาเอ้ย นี่
ตามาบังเจาะ
ฮะ
เอาเก็บโหลด
ย่างนี่ติ
เก็บมาดอกงามนี่ก่อนนี่ อืม
อืม
นี่ดอกหนึ่งเก็บมาเลย มันอยู่ไกลมือก็เลยเศร้าเลย
อีกดอกหน่อย
เก็บ
ไป โอ้ยบ่ทันหยิบใบตองเลย
สีว่าท่านเปลี่ยนบันได ดอกหนึ่ง
อุ้ยขา
ไต่กันลงมาก็มีหมองเก่า
ใส่
ไม่ใหญ่เห็นเลยได้นั่น
บ่
น้องเพนเก็บเห็ดไม่หมดเพิ่นว่าโลดได้ ครับ โอ้ยมาบางขอนสิแจ้งนี่ ดังไฟนอนถ่ายมันแจ้ง
มาบ่เห็นหุงก็ดังไฟ
บ่เห็นหงก็ดังไฟ ก็เลย มาก็อันแม่อัน หมอเนก <coughs> เออได้แกงอยู่ไหมไง บ่ได้เศร้าแบดดอก คุณเด้อครับคุณยาย เสี้ยนปลาแถวนี้ <laughs> ปาดตัว
ค่ะเอ้า
อิหยัง
หลุดหลุดหลุด
หลุดแล้วคุณนะ ปาดตัว ดอกงามครับ เอาอีกไหม
อุ้ยขาเนาะจ้ะ
อืม
ปวดผู้ขา
หักไหน ขายาวๆพูด
อืม ดีแล้วนะ
ปาดตัวพูดนะ พูดดอกนึง ทักหลังเขามาอีก โอ้ยพระเอกใหญ่
ว้า ดอกนี่
งามคัก
งามคักงามแน่
มื้อนี้ก็หลายคือเก่าเด้อครับ
เบ้ยดอก
โอ้ยพูนดอกหนึ่งอีแม่
ใส่
พูน นี่
โอ้
<laughs>
บ่เห็นเลย โอ้ยขา
ขางามแฮะ
สุดยอดเลยเนาะไอ้เนาะ
เดี๋ยว
ดอกนี่
งามเกียงเรื่องเกียงเนาะ
ปาดดอก
งามเนาะ
ปาดดอก
ตองสะแบงโลนเต็ง
ดอกใหญ่เนาะ
ขางามแฮงเนาะ
ปาดดอก
พระเอกไงเนาะ เฮ้ย ปาดเต็มกระตาจุ่มบึบ
โอ
โอ้
ย้
ยบานนี่อีพ่ออีแม่
ปวดโผล่แท้พุ่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่โพดใหญ่โพใหญ่โพดใหญ่เหลือ
คักเนาะ
เฮ้ย ปาดดอก ขาดว่าใหญ่เด้อครับขานี่ โอ้ยหักเลย ปาด สองดอกนี่ก็แม่น ไปเงินไปเทือนเถอะน้องเพื่อน
แม่นอู้อยู่นี่ก็มันได้อ้าย
ครับจะลุยเทือนลูกบากต่อเด้อครับส่วนป้านี่ก็แถวจ่ายข้ามตาจานครับผมเยื้องๆน้องมันป่าเด้อครับผู้บ่เคยมาเนาะหัวข้ามพบัวครับผม
แม่นจ้ะ
ทิศทางไต่ทางไต่ ทิศไต่ครับผมไป
ดอกเห็ด
ถึงมาหอดเทือนแล้วเด้อครับ มาหอดกระเก็บน้องเพื่อนอยู่ข้างล่างครับผมขึ้นมาเบื้องบน สองดอกเด้อครับ เห็ดอยู่เทือนกำลังออกครับผมเทือนกุกบาก ดอกหน่อยอยู่ ดอกนี้ก็งามอยู่เด้อครับ งาม พออยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ส่งออกมาหลายมือ แต่ว่าออกบ่หลายเด้อครับอยู่เทือน เพราะว่าเริ่มบานแน่เลยจักเล็กจักน้อยเลย ว่าสันสอดใหม่ก็มีครับ คือกันล่ะ ก็ถือว่าพอได้เล่มอยู่ครับ เก็บออกใหม่ มันน้อยหน่อยใช่ละ นี่ครับ พวกสองดอก เอาตัวเห็นก่อนเด้อครับ จังสิหาใหม่ น้องเพี้ยนจักยางไว้ทางไหนบาด แถวนี้แหละครับท่านที่เอื่นกะเพิ่นหาเห็ด
อ๋อ
ปาดคือบานใหญ่ครับมื้อนี้
บ่เห็นเมื่อวานนะจ๊ะ
แม่น อ่ะ
โลเลเล
บานนี้ก็สิเมื่อได้ครับบาน มื้อนี้มาปิดคลิปอยู่เทือนกุกบากเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ก็พอได้อยู่ครับเทือนกุกบากก็มีแน่อยู่ มื้อนี้เอากระตาใหม่มาแหกมาหมาน
หมานเนาะกระตาใหม่
ตาใหม่ซื้อมาใหม่ๆครับผม หมดยังไตอยู่ในดอกเห็ด งามงามท็อปท็อปเห็ดก็ดี
มันจะดอก
ก็มีดอกบานแหน่เล็กน้อยเด้อครับดอก มีดอก ขี้ลายดอกงามเนาะแต่ว่าก็สรุปแล้วคือ
แม่นจ้ะ
เห็ดแดงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเห็ดแนวอื่นบ่มี
บ่มีเห็ดอื่นปนเด้อจ้ะ
ครับล้วนๆครับผมเห็ดผึ้งแดงซีน้ำเพิ่นซื้อเพิ่น อีแม่
จ้ะลูกหลานกะหมานสำนีเด้อจ้ะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับผม คันบ่เห็นลูกหลานลงคลิปมือหนึ่งสองมือก็แสดงว่าไปงานศพเด้อครับไปเอา ญาติผู้ใหญ่ ออกป่าครับผมก่อนเสียมลาพาจากก็ขออำนวยไว้ใช้ให้ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมคงมาตรปรารถนาครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืน อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ